สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวถึงนายพานทองแท้ชินวัตรหรือว่าโอ๊ค ลูกชายของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความ บอกว่าใจคอลุงไม่คิดจะพัฒนาประเทศเพื่อคนยากจนมั่งเลยหรือโดยย้ำว่าหากนายพานทองแท้มองในข้อเท็จจริงไม่ใช่คนเห็นต่างจะรู้ว่านายกและรัฐบาล ได้แก้ไขปัญหาและก็พัฒนาประเทศเนี่ยไปได้มากน้อยเพียงใดแล้วและยังได้วางอนาคตไว้ให้ประเทศแล้วเนี่ยซึ่งตนเองมองว่า ทำได้มากกว่ารัฐบาลสมัยนายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเสียอีก นายเสกสกลยังบอกนะว่าในขณะที่นายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ยประเทศไม่ได้มีการพัฒนามากนักก็เพราะว่ามัวแต่เอาเวลาคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะได้ช่วยล้างมลทินแล้วก็เอาพี่ชายตนเองกลับจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศให้ได้ จนลืมนึกถึงความเดือดร้อนของประชาชนในประเทศขณะเดียวกันยังปล่อยให้มีการทุจริต โครงการรับจำนำข้าวจนทำให้ชาวนาหลายคนผูกคอตายไปหลายคน ก่อนที่นายพานทองแท้จะออกกล่าวหาตำหนิใครนั้นควรมองย้อนดูตัวเองพ่อและอาตัวเองก่อนว่าได้แก้ปัญหาและพัฒนาประเทศอะไรไว้ไปบ้าง เพราะที่ผ่านมาประชาชนเขาก็ยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยที่เห็นชัดก็คือออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย จนคนเป็นแสนเป็นล้านคนครึ่งค่อนประเทศต้องออกมาขับไล่ถามว่าแบบนี้ได้ทำเพื่อคนทั้งประเทศหรือไม่ คุณแรมโบ้ยังบอกต่อนะครับบอกว่าอยากบอกว่าพี่แรมโบ้เคยอยู่ทั้งรัฐบาลคุณพ่อและรัฐบาลคุณอาของโอ๊คและทราบว่ามีแผนการแสวงหาเงินทอนจากอภิมหาโปรเจกต์ต่างๆอย่างไร เพื่อให้ครอบครัวร่ำรวยเอา ถ้าโอ๊คอยากรู้ว่างๆแวะมาคุยส่วนตัวกับพี่แรมโบ้จะเล่ารายละเอียดให้ฟังพี่ไม่อยากเล่าออกสื่อเดี๋ยวจะมีคนเสียหายหน้าแตกยับเยินไปมากกว่านี้ ทางที่ดีโอ๊คหยุดพูดมากจะดีกว่ายิ่งพูดมากมันจะเข้าตัวคุณพ่อและคุณอาทั้งหลายส่วนนายกประยุทธ์นั้นยังไม่มีประวัติขี้โกงเลยสักนิดเพราะไม่คิดหากิน นะครับไม่หาเงินหาทองหรือหาผลประโยชน์จากอภิมหาโปรเจกต์ โดยการออกกฎหมายเพื่อเอื้อธุรกิจตนเองหรือเพื่อแสวงหาเงินทองจากโครงการรับจำนำข้าวเหมือนผู้นำบางคนจนรัฐมนตรีสมุนบริวารลิ้วล้อต้องติดคุกติดตารางจากคดีโกงไปหลายคน โอ๊คอย่าแกล้งลืมสิครับว่าโอ๊คร่ำรวยสุขสบายมาจนถึงทุกวันนี้ได้เงินทองมามากมายจากไหนได้จากเงินบริสุทธิ์หรือว่าเงินบาปโอ๊คใช้จ่ายอย่างสุขสบายแต่คนจนที่ถูกโกงถูกเอาเปรียบเขาลำบากมากเลยนะโอ๊คไม่กลัวคนยากจนเหล่านั้นเขาสาปแช่งครอบครัวโอ๊คให้มีอันเป็นไปเลยหรือครับ นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่คุณแรมโบ้หรือว่าเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยครับได้ตอบกลับไปยังนายพานทองแท้ชินวัตรหรือว่าโอ๊คลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับที่มักจะออกมาแซะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ลืมนึกว่าที่ผ่านมานั้นพ่อของตัวเองอาของตัวเองนั้น ทำบาปทำกรรมอะไรเอาไว้กับประเทศไทยบ้างซึ่งคนไทยนั้นก็ไม่เคยคิดลืมว่านายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นได้ทำอะไรเอาไว้กับประชาชนคนไทยและประเทศไทยครับ